ครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับ กับผมรายงานตัวอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในชุดปักหลักสิบล่างนะครับแอดเปิลก็ จะเทียบชนให้สองสูตรนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ได้ลงในชุดของ หลักหน่วยล่างนะครับเทียบชนให้สองสูตร สำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดหลักสิบล่าง นะครับ เราจะมาดูว่ามันจะได้ชนตัวไหนแล้วนะครับแล้วนะครับผมก็ จะจับคู่ นะครับชุดสิบล่าง กับหน่วยล่างให้ นะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทาง นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ เอาวันนี้ ก็มีอะไรนะครับ Apple ฝากนิดนึงนะครับฝาก แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับแอดเข้ามาหา Apple นะครับเดี๋ยว นะครับ Apple ก็จะส่งนะครับตัวเลขในส่วนของชุดเต็มให้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับให้แอดมาหา Apple ได้เลยนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับอยากพูดคุยอยากทักหรืออยากซื้อหวยลาวอยากได้หวยอะไรก็ นะครับเดี๋ยวแอดมาคุยกันนะครับ สมุดปากกาพร้อมนะครับใครที่อยากจะเรียนสูตรกับ Apple นะครับวิธีคิดคำนวณในส่วนของหลักสิบล่าง สูตรที่หนึ่งเราจะคำนวณโดยการใช้ นะครับหลักพันบวกกับ หลักสิบ นะครับหลักสิบหน้าครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือเลขหน้าครั้งที่สองนะครับบวกกันสองครั้ง ผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาเราจะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้ม นะครับ ส่วนในส่วนของหลักหน่วยนะครับคำนวณโดยการใช้หลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งและบวกกับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง เราจะนำหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งได้บวกหนึ่งคงที่ นะครับผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาบวกสามนะครับวิธีคิดคำนวณนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันกับ Apple เลย นะครับ Apple ต้องย้ำไว้ก่อนว่าสูตรนี้นะครับเป็นอีกเป็นสูตรใหม่ นะครับเพราะสูตรหวยทุกสูตรเนี่ย นะครับ Apple ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางสมาชิกชอบค่อยนำไปเล่นนะครับถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านกันเนาะก็ตรงนี้ก็ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นมาตรงนี้บ้างไม่เคยเห็นไม่เคยเข้าก็ตรงนี้ก็ผมก็ต้องบอกว่าเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าถ้าสูตรไหนเข้าผมก็บอกว่าเข้าถ้าสูตรไหนไม่เข้าผมไม่เคยมโนนะครับอ่ะโอเคครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสองบวกเก้านะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบ นะครับ หลักสิบล่าง ยี่สิบเราก็ใส่ศูนย์ นะครับศูนย์ตัวนี้บวกหนึ่งไปคงที่นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง นะครับหนึ่งตัวนี้บวกหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเท่ากับสอง ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นคือสูตรที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับเก้าบวกสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ นะครับยี่สิบหกบวกสี่เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งเท่ากับสามสิบเอ็ดเราใส่หนึ่งเลยครับ นะครับหนึ่งบวกสามคงที่นะครับเป็นสี่ สี่บวกสามนะครับเป็นเจ็ด นี่ครับทีนี้ตัวเลขที่เราได้ชนอะ ตัวที่เราได้ชนก็คือเลขหนึ่ง นะครับ เลขหนึ่งตัวนี้นะครับเรามาดูว่าผลรางวัลผลรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งเจ็ดนั่นก็หมายความว่าหลักสิบของเราเข้าเลขหนึ่ง เราพ่วงมาด้วยสองตัวด้วยซ้ำนะครับ เป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับ หนึ่ง นะครับบวกศูนย์สองครั้งได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์สองครั้งได้หนึ่งเราก็ใส่หนึ่งเลยครับ เห็นไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบสอง ใส่สองไปครับ สองบวกสามนะครับเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด เห็นไหมครับฉะนั้นตัวเลขที่เราได้คู่เนี่ยก็คือคู่สองในชุดหลักสิบของเรา นะครับเราได้คู่สองหลักสิบของเรา ผลรางวัลนะครับสองตัวล่างออกสองเก้า นี่ครับ หลักสิบของเราได้คู่สองงวดนี้ได้คู่หนึ่งออกหนึ่งเจ็ดงวดนี้ได้คู่สองออกสองเก้า สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่สอง นะครับงวดที่สามนะครับ สาม บวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบเจ็ด ถ้าสิบเจ็ดเราก็ใส่เจ็ดเลยครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราจะไล่เรียง นะครับเราจะได้เรียงตัวเลขก็คือบวกไปอย่างละหนึ่งแต้ม เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง หนึ่ง บวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง เป็นสิบเจ็ด เราก็ใส่เจ็ดเลย เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วยศูนย์บวกสามได้สาม เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ย งวดนี้เราได้คู่ไหนครับเราได้คู่เจ็ดทุกท่าน นี่ครับ งวดที่สามของเราเราได้คู่เจ็ด ผลรางวัลที่เราได้เนี่ยก็คือออก สองตัวล่าง เจ็ดศูนย์ นะครับเจ็ดศูนย์นะครับนี่ครับเราเข้าสองตัวล่างด้วย เป็นงวดที่ สาม นะครับ เราได้มาสามงวดแล้วนะครับสำหรับสูตรหวยในส่วนของอ่าหลักสิบล่าง นะครับหลักสิบล่างเราได้มาสามงวดแล้ว ทีนี้ งวดที่สี่นะครับเหมือนกันครับงวดที่สี่ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักพันหกบวกห้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกใส่หกไหมครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง นะครับเป็นแปด สูตรที่หนึ่งเนี่ยเราจะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง ห้าบวกหกสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกสิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด นะครับสามสิบเอ็ดบวกเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่ง เป็นสามสิบเก้า นะครับ เก้าบวกสาม เป็นสิบสองใส่สอง นะครับสองบวกสามเป็นห้าทวนตัวเลขให้นะครับงวดนี้มันไม่ชน นะครับ ห้าบวกหกนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับบวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามสิบสอง นะครับสิบสองบวกสามสิบห้างวดนี้เราไม่ชน ถ้าในกรณีเราไม่ชนนะครับให้จับคู่เล่นสองตัวได้เลยอย่างเช่นหกเก้า หกสอง หกห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า นี่ครับมันผลรางวัลออกหกเก้า หลักสิบเนี่ยเราจะได้เฉพาะสูตรนี้ ส่วนตัวล่างของเราเนี่ยไปเข้าที่หลักหน่วย นะครับ อ่าเรามาดูสูตร นะครับงวดล่าสุดของเราสูตรหวยนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับแต่สองตัวล่างก็คือให้จับเล่น ตัวนี้ก็เข้าเจ็ดศูนย์ตัวนี้ก็เข้าหกเก้า นะครับ ถัดมานะครับศูนย์ บวกศูนย์ สองครั้ง เราได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เห็นไหมครับศูนย์ หนึ่ง สอง นี่คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเล่าละครับหนึ่ง บวกศูนย์ได้ศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง เป็นสิบหก ใส่หกไปครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามสิบสอง เห็นไหมครับ งวดนี้เราได้คู่สอง นะครับเราได้คู่สองนะครับผลรางวัลนะครับออกสองสาม นี่ครับ ออกสองสามนะครับ ผมย้ำว่าทุกสูตรเนี่ยที่ผมนำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะครับเดี๋ยวอาจจะมีดราม่านะครับเกิดขึ้นว่าโอ้โหแม่นจังหวยออกแล้วก็ผมก็แจ้งบอกว่าเป็นเพียงแนวทางเพราะสูตรทุกสูตรเนี่ย มันจะเป็นสูตรใหม่ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับถ้าใคร แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด แอดเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมบางทีนะครับหวยแยกคอกวัวนะครับใครที่อยากได้ตัวเด่นนะครับผมจะส่งตัวเด่นให้ก่อนนะครับซึ่งงวดที่แล้วนี่ครับ งวดที่แล้วมันไม่เข้า มันไม่ค่อยเข้าหรอกครับแต่ไอตัวสำคัญเนี่ยเลขวิ่งของมันเนี่ย สำคัญมากนะครับเลขวิ่งเนี่ยรู้สึกว่าสองตัวนี้จะเหมือนตัวเด่นเลยมาแทบทุกงวดนะครับ ส่วนตัวชุดมันนะมันจะข้ามไปอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นเองคือเราจะมองง่ายๆว่า ไอตัวเด่นของเขาเนี่ยจะมา เราสามารถนำไปวิ่งได้นะครับไอแยกคอกวัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ นะครับ ส่งให้นะครับถ้าอย่าลืมนะครับ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด แอดเข้ามาครับ นะอ่ะทีนี้เรามาดูว่า หลักสิบนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยเราจะได้ตัวไหนนะครับหก บวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหก เป็นสิบแปด ได้แล้วครับ ตัวที่หนึ่งก็คือเราใส่แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วย นะครับ แปดเก้าศูนย์นี่คือสูตรที่หนึ่ง ทีนี้แอดเปิลก็จะคำนวณในสูตรที่สองให้นะครับสี่บวกหกนะครับเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบแปด เห็นไหมครับยี่สิบแปดนี่เราใส่แปดเลย แปดบวกสาม นะครับเป็นสิบเอ็ด เราใส่เลขหนึ่งหลักหน่วยหนึ่งบวกสามเป็นสี่ นี่ครับ นั่นก็หมายความว่าไอตัวที่ชนหลักสิบล่างเนี่ยคือเลขแปด นะครับคือเลขแปด ทีนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ สิบล่างนะครับชุดนี้ นี่ครับสิบล่างวันที่หนึ่งกย หกสี่ นะครับสิบล่างวันที่หนึ่งกยหกสี่เนี่ยเราได้คู่แปด นะครับเราได้คู่แปดตัวเด่นของ Apple นะครับตัวเด่นของ Apple ได้แปดหนึ่งสามเราก็ได้คู่แปด ฉะนั้นให้มองที่เลขแปดไว้ ระหว่างแปด กับเจ็ด แปดกับเจ็ดนี่จะมาตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีนี้หลักหน่วยเมื่อวานนี้ หลักหน่วย Apple เทียบชนให้ได้เลขเจ็ด Apple เทียบชนให้เลขเจ็ด ทีนี้ หลักสิบได้แปดนั่นก็หมายความว่าเนี่ย แปด เจ็ด ตัวเดียว นะครับแปดเจ็ดตัวเดียว เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะวิ่งนะครับผมว่าวิ่งแปด นะครับ ผมจะให้เลขวิ่งนะครับผมว่าวิ่งแปดทำไมถึงวิ่งแปดนะครับเช่นนะครับวิ่งล่างแปดนะครับก็คือแปดตัวนี้ ชนสองสูตรแล้วยังมาชนกับที่หลักหน่วยแล้วไปชนกับตัวเด่น นะครับ Apple ก็เลยจะให้วิ่งล่างแปด นะครับ นี่ครับ แปดตัวเดียว นะครับถ้าสมมุติว่าจับคู่เต็มนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวนี้คือตัวเน้นไปเลยนะครับหลักสิบเราได้แปดหลักหน่วยเราได้เจ็ดนี่ก็คือตัวเน้นเลยแปดเจ็ดเจ็ดแปดตัวเดียวทีนี้ หลักสิบเราได้เก้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์ เก้านี่ตัดไปครับไปอยู่หลักหน่วย ฉะนั้นเราก็ตัดหลักหน่วยไป ตัวเลขคงไม่มาเก้าเก้านะครับ เราจะได้ที่แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดเจ็ดนะครับแล้วก็ จับคู่กับหลักหน่วยให้นะครับก็จะเป็นแปดสาม แปดหก แปดสาม และ นี่ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเก้า เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสาม นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก และศูนย์สามอ่ะจับคู่ให้ครับ ตัวเน้นต้องพูดนะครับแปดตัวนี้ก็คือได้คู่หลักหน่วย เจ็ดตัวนี้ก็คือได้คู่หลักหน่วยนั่นก็หมายความว่าเน้นแปดเจ็ดตัวเดียว วิ่งแปด นะครับล่าง นะครับทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้ตัวที่เราจับคู่ให้เนี่ยมาชนกับชุดนี้ไหมที่ผมจับคู่ให้ไหมครับนี่ครับมันก็ยังมาชนเจ็ดแปดแปดเจ็ดอยู่ เห็นไหมครับ มันจะมาชนกันถ้าจับคู่จริงเนี่ยเห็นไหมครับเจ็ดแปดเพราะปกติงวดที่แล้วมันออกสามสองสามถ้างวดนี้มันมาเจ็ดแปดจริงๆถ้าเจ็ดแปดมันก็เข้าคู่เข้าชุดเลย นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมแอดเปิลย้ำว่าขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์ นะครับในเชิงคณิตศาสตร์ นะครับผมย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ใครที่สอบถามกันเข้ามา สอบถามกันเข้ามาว่าอยากได้ เลขชุด นะครับอยากได้เลขชุด เดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณในส่วนของ อ่าเลข เป็นเลขจับคู่วิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นเลขวิ่งบน สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เลขวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวไหนนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับสิบหกสิงหานะครับวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับผลรางวัลนะครับ เราได้หนึ่งกับสอง นะครับแต่เราหลุดไม่เอานะครับ อ่ะ เรามาว่ากันชุดนี้เลยสองสูตรนี้ นี่ เป็นเลขวิ่งล่างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำรวบรัดตัดตอน ก็คือ เลขวิ่งบนล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเราได้ศูนย์กับหนึ่งออกเจ็ดห้าศูนย์ ทีนี้ผมก็จะมาวิ่งกับตัวนี้ เป็นเลขวิ่งบนล่างให้เน้นล่างนะครับ นี่ครับแล้วผมจะมาจับคู่ให้ นะครับเดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้งวดที่แล้วจับคู่ได้ห้าศูนย์ ออกเจ็ดห้าศูนย์ก็เพราะสองสูตรนี้ครับตัวนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งตัวนี้ได้แปดนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีคิดของมันอยู่นะครับซึ่งเป็นงวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตามต่อให้อ่ะสำหรับวันนี้แอดเปิลต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับสวัสดีครับ